จตนาทำให้น้องเสียชีวิต นางเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ หากน้องไม่เดินไปเสียชีวิตเองอะแค่นี้แหละทำไม ว่าแม่ไม่เสียใจเลย นางอยากจะบอกว่าหลานนางเนี่ย ลูกตาลิศเนี่ยหลานนางเนี่ยนะคะ น้องม่วงเนี่ย น้องปายเสียชีวิตลูกสาวเขาน้ำตาแทบจะไม่เห็นเลยเขาใจแข็งมากเขาไม่ร้องไห้โฮออกมาเลย ส่วนตาลิศเนี่ยเหมือนลุงพลยิ่งกว่าลุงพลอีกทุบดินนะคะ แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมากระโดดแบบ กระทุบ หน้าอกตัวเองบ้างตีตัวเองบ้างแบบร้องไห้เสียงดังมากฟูมฟายคนทั้งหมู่บ้านนางที่ไปดูวันที่น้องไปจมน้ำเสียชีวิตนะคะ วันนั้นเด็กจมน้ำ2 คนนะมีลูกน้องเพียรด้วย และลูกของน้องม่วงก็คือน้องปายกับลูกน้องเพียรนะคะ ที่จมน้ำเด็ก2 คนไปจมน้ำแล้วเด็กรุ่นพี่ไปเล่นน้ำแล้วไปเหยียบเอา เจอก็เลยเรียกคนไปอุ้มขึ้นมา ตอนนางไปเจอเนี่ยโอ๊ยตาลิดร้องแบบทุบดินตีตัวเองจนนางไปห้ามนะคะ นี่แหละไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่แต่เสียใจมากกว่าพ่อกว่าแม่ แม่แทบไม่เห็นน้ำตาบางคนโอ้สงสัยแม่สาทำไมแม่ร้องไห้ฟูมฟายไม่เสียใจเลยน้องม่วงก็ลักษณะนี้ค่ะมันเป็นไปได้ นะลูกตัวเองไม่ได้ทำร้ายหรอกแต่ว่ามันเสียน้ำตาน้อยๆกว่าคนที่เป็นคนอื่นคนอื่นนี่คือญาติอะนางยังเสียน้ำตามากกว่าน้องม่วงอีก นางเนี่ยร้องไห้นะคะน้องม่วงยังไม่เห็นน้ำตานางเนี่ยน้ำตาไหลพรากมันแตกต่างกันคนเราน้ำตาตื้นน้ำตาไม่ตื้นนะคะอ่ะ ต่อไปนางอยากจะบอกว่าอย่ามองคนแค่ภายนอกถ้าหากคุณไม่เห็นหลักฐานพยาน ส่วนนางอยากจะบอกว่านางยังเชื่อมั่นว่าไม่มีใครเจตนาทำน้องมันเป็นอุบัติเหตุและอยากให้เจ้าหน้าที่ดูดีๆในคดีนี้แล้วทำไมแม่กับลุงต้องทะเลาะกันก็เพราะนักสื่อข่าวนั่นแหละก็เพราะไปออกช่องโน้นช่องนี้นั่นแหละเขามีคำพูดคำถามให้สาดกันอยู่แล้วพอได้สาดมามันก็ต้องสาดกันไป สาดมาสาดไปได้พูดแล้วฟังข่าวเชื่อมนะคะช่องโน้นช่องนี้ข่าวไปดูข่าวตามข่าวก็ทะเลาะกันแม่ยังเคยพูดเลยว่า ไม่ได้สงสัยลุงพลแต่มีคนสั่งให้พูดแล้วก็บอกว่าที่สงสัยดูข่าวเห็นไหมคะถ้าดูข่าวนะมันสงสัยทั้งสองฝั่งนั่นแหละข่าวนะถ้าดูข่าวนะไทม์ไลน์พ่อนะก็หลุดเยอะไม่ตรงเยอะพูดไม่ตรงกับพยานก็เยอะมันก็สงสัยพ่อได้ดูข่าวก็สงสัยแม่ได้มันสงสัยกันไปกันมาแหละเพราะฉะนั้นเอาความเป็นจริงดีกว่าคือเวลาน้องหายลุงกับแม่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วแรงจูงใจอะไรลุงกับจะไปทำร้ายน้องแล้วแม่จะไปทำร้ายลูกตัวเองมีแรงจูงใจอะไรเอาแค่นี้ง่ายๆนางว่าไม่ใช่ทั้งคู่แต่ที่แน่ๆไปฟังคุณหมอถอดภาษากายลุงพลแม่และพ่อกันเลยนะคะ
พลนะครับตอนช่วงที่เจอน้องชมพู่เลยเนี่ยคือเหมือนกับแกจะช็อกก็คือตกใจสุดขีดแล้วก็มีมือทุบพื้นแล้วก็มีร้องไห้ฟูมฟายซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการของคนที่เสียใจสุดๆนะครับหรือว่ารู้สึกว่าผิดหวังอย่างแรงสุดๆเอามือทุบพื้นเลยได้เนี่ยนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่งก็คือหมออาจจะเห็นไม่ชัดก็คือคุณลุงพยายามจับไอ้ไฟนั่นนะที่บังหน้าออกไปด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆคือรู้สึกเหมือนกับว่านอกจากอาลัยและเสียดายน้องแล้วรู้สึกเหมือนมีบางอย่างคือมีบางประโยคที่ลุงพูดออกมาตอนที่เจอน้องด้วยเนี่ยก็แสดงว่าคำพูดพวกนี้มันจะเป็นคำพูดของคนที่อัดอั้นสุดๆเวลาที่เจอเรื่องช็อกกันนะแล้วถ้าพูดหลุดพูดประโยคอะไรออกมาเนี่ยแสดงว่าอันนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ที่มันอยู่ในจิตใจที่ลึกๆที่แบบว่าปกติไม่ได้พูดบอกกับใครนะครับแต่ความเสียใจนั้นเป็นความเสียใจจริงแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงว่าเหมือนผิดหวังบางอย่างเราน่าจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ รู้สึกประมาณนั้นอย่างของคุณแม่เนี่ยเท่าที่หมอดูก็คือเป็นการเสียใจจริงแต่ว่าคุณแม่เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นตอนเสียใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ใครเลยสามารถแบบว่าปลอบตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นการอาลัยอย่างแท้จริงแต่ว่าคือหน้าตาก็จะดูสีหน้าก็จะดูสอดคล้องกับความเศร้านะครับก็ไม่ได้บ่งบอกว่า ตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกเสียใจแต่ก็คือรู้สึกด้วยรู้สึกสอดคล้องไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพียงแต่ไม่ได้ฟูมฟายหรือโวยวายอะไรมากมาย ของคุณพ่อของน้องชมพู่เนี่ยช่วงที่ดูคลิปสั้นๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ ฟูมฟายเหมือนกันมีร้องไห้เหมือนกันแต่ไม่ได้ฟูมฟายแต่ว่ามีการเอาใบหน้าเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับทางคุณย่านะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ถ้าดูลักษณะเป็นคนที่ทนรับกับความรุนแรงหรือความ เสียใจหรือเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียใจหรือดีใจนะคนคนนี้เรื่องอะไรที่ช็อกสุดขีดจริงๆเขาจะรับไม่ได้